สวัสดีครับผมบ่าวหนองครับมื้อนี้บ่าวหนองอยู่กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านจะบกครับ มื้อนี้บ่าวหนองสิมาขอโชคกับปู่ครับงวดวันที่16สิงหาคม65บ่าวหนองเคยมาแล้วครับครั้งหนึ่ง มื้อนั้นงวดนั้นเลขยังบ่เข้าเนาะเว้ากันตรงๆเลยว่าเลขยังบ่เข้าแต่ บ่าวหนองขออย่างอื่นนำครับบ่าวหนองขอเรื่องงานเรื่องหยังนำ ปู่ก็ให้ครับประสบความสำเร็จ ในอีกขั้นหนึ่ง มื้อนี้บ่าวหนองก็เลยสิมาขอโชคกับปู่ครับต่องวดครับ เดี๋ยวมื้อนี้ สิเป็นงวดสิเป็นเลขตัวใดเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับมื้อนี้ก็มาครับไอ้กบหน้าแล้วก็สาวแหม่มครับ อย่างใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับงวดวันที่16สิงหาเดี๋ยวมาลุ้นโชคนำกันครับ เดี๋ยวจังใดก็ มาไหว้ปู่นำกันก่อนแล้วก็ มารับโชคครับ
งวดที่แรกถือสามอย่างนะ
นะ
ถือเลขสามตัวบ่
สามตัวโตดครับ
<laughs>
<laughs> ถือสามตัวโตดครับแต่ว่างวดนี้บ่าวหนองสิเอาสามตัวตรง
เอาไปฝากทุกคนเนาะ
แมนครับบ่แม่นว่าถือแต่บ่าวหนองผู้เดียวเด้ ก็ถือกันทุกคนครับถ้าผู้ใด มักเลขตัวนี้ก็ซื้อไว้เนาะครับเนาะเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางบ่าวหนองก็หาแนวทางมาฝากทุกคนครับบ่ว่า FC บ่าวหนองบ่ว่า FC ไอ้กบหน้าบ่ว่า FC สาวแหม่มนะครับเนาะจังใดก็มาลุ้นโชคนำกันครับ ปู่ครับมื้อนี้ผมบ่าวหนองไอ้กบหน้าสาวแหม่ม มาขอโชคกับปู่งวดวันที่16สิงหาคม65ขอให้หลวงปู่สวงบ้านจะบก มอบโชคให้ทุกคนที่เขามาเบิง ผู้ใด ฮักและก็เคารพ ก็ให้เขาได้รับโชคเป็นน้ำกันสุผู้สุคนเด้อปู่เด้อให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายได้กำไรมือละแสนสองแสนมือละล้านเด้อปู่เด้อผู้ใดค้าขาย คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนามื้อนี้บ่าวน้องก็สิจุดธูป แล้วก็มาลุ้นโชคนำกันเนาะปู่เนาะสาธุสาธุสาธุ ให้ลูกหลานได้รับโชค ก่อนไง อะ ได้จับเงินหมื่นได้จับเงินแสน เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเด้อปู่เด้อทุกคน บ่าวหนองบ่ได้ขอให้แต่บ่าวหนองผู้เดียวบ่าวหนองก็ขอให้ FC นำ เลขธูปนี่ที่บ่าวหนองจุดขอให้มาใน3โตท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดวันที่16สิงหาคม65ขอบารมีหลวงปู่สวงบ้านจะบก มอบโชคให้ลูกหลานสุผู้สุคนเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ
แตก เลือดอาบ
โอ้ยเนาะ
แตกแท้
แตกเด้อปูเด้องวดนี้
ตามตัวตรง
เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวมาลุ้นเลขถูกเดี๋ยวบ่าวหน่องจะเสี่ยงเซียมซี่นะครับ สองเทือคือเก่าครับ อาจจะได้แตกทั้งบนทั้งล่างหรืออาจจะตรงกับเลขถูกก็ได้ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ขอให้เลขเซียมซี่ที่บ่าวหน่อง สิเขย่า ขอให้มาใน สามโอ้ยสองตัวล่างหรือสองตัวบนก็ได้เด้อปูเด้อให้ตรงกันกับเลขถูกก็ได้เด้อปูเด้อสาธุสาธุสาธุ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะรับโชคไปนำกันเด้อปูเด้อ เมตตาลูกหลาน ลูกหลานมาไกล โอ้ขึ้นไปแห้ง โอ้ เลขถูกครับโอ้เลขเซียมซี่ครับ13ครับ13หรือ73ครับ13หรือ73ลองกันครับ ตรง บนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ที่สองครับ ตรงๆเด้อปูเด้อเลขล่างเลขบนให้ได้เบิด ผู้ใดซื้อเบอร์ท่องไว้กะให้เพิ่นได้โชคไปน้ำกันเด้อปูเด้อ ซื้อเลขตัวใดก็ให้ได้โชค นั่น นี่เซียมซี่ตัวที่สองครับ65ครับ65หรือ95ครับ หมายแรก13หมายสอง65ครับ รับโชคไปนำกันสุขูสุโคนนะครับเด้อ เดี๋ยวมารอรุ่น เลขถูกครับว่ามือนี้สิเป็นตัวใดเนาะ3ตัวถ่ายลอตเตอรี่รางวัลที่1งวดวันที่16 สิงหาคม65ครับ
เลขธูปตัวแรกของบ่าวหนองครับ งวดที่แล้วเพิ่นได้โต๊ด3ตัวโต๊ดงวดนี้เพิ่นจะขอบอกว่าขอ3ตัวตรงจากปู่ เลขธูปงวดวันที่16 สิงหาคม65เลข6ครับตัวแรก เลขธูปตัวแรกคือเลข6ครับ แดงๆคือ339ได้ครับนะ เดี๋ยวทารุณตัวที่2พอๆกันครับผม ขอให้ทุกคนได้โชคกับปูเด้อสาธุสาธุปู เลขธูปตัวที่2ครับคือเลข6ครับ66หรือ69นะครับ หรือ462โตบ่ เดี๋ยวถามตัวที่3ครับ ตัวใดก็คอยออกได้ครับเด้อปู เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเบิ่งยังครับเนาะ อันนี้66หรือ69นะครับเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งอย่างเนาะ เนี่ย เห็นเสือไหมครับ
เลขเสือครับ
โอ้ตัวนี้บ่ปู เนาะ
ไปหาปูยังอยู่
เลขธูปตัวที่3ครับ คือเลข1ครับ661หรือ601นะครับ จะ61หรือ91เนาะหรือ97นะ ตัวใดก็คอยออกตัวนะปูเด้อ เลขธูปหมุนเวิบเลยครับ สาธุสาธุสาธุให้ทุกคนมาในโชคนำ อีกรอบนึงครับ601หรือ901หรือจะเป็น991ตีไปตีมากับหลายเลขได้ปะเนี่ย ผู้ใดสิตีเป็นเลขใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ งวดที่แล้วผมจุดธูปกะได้14ครับเลขล่าง หรืองวดนี้จะมาเลขล่างอีกบ่ สาธุสาธุสาธุปู